ก็เคยได้ยิน ว่ารักมันคืออะไร แตกต่างกันไปหลากหลายมากมายสุดท้ายไม่รู้จะเชื่อใคร ต้องเจอกับตัว ถึงจะเข้าใจใช่ไหม ก็เห็นเขาเจ็บจึงจะเข้าใจ เสียใจกี่ครั้ง ก็ยังไม่รู้รักคืออะไร อย่างนี้ฉันจะต้องถามใคร อยากให้เป็นเธอช่วยมาสอนให้เข้าใจทำได้ไหมเธอ ต้องเสียน้ำตาต้องช้ำปานตายก็ยอม ให้รู้ไปเพื่อรักคำเดียวแม้ว่าต้องเจ็บกี่ครั้ง ก็ยอมไม่เคยหวั่นไหว อาจเป็นเธอใช่ไหมที่รักกันจริงๆที่จะไม่ทอดทิ้งฉันไปอาจจะใช่เธอที่รักกันไปจนตาย ในคำว่ารัก มันเกินที่จะเข้าใจ ไม่เข็ดไม่จำไม่เคยขึ้นใจไม่มีผู้ใดจะไม่รัก ต้องเจอกับตัว ถึงจะเข้าใจใช่ไหม ก็เห็นเขาเจ็บจึงจะเข้าใจ เสียใจกี่ครั้ง ก็ยังไม่รู้รักคืออะไร อย่างนี้ฉันจะต้องถามใคร อยากให้เป็นเธอช่วยมาสอนให้เข้าใจทำได้ไหมเธอ ต้องเสียน้ำตาต้องช้ำปานตายก็ยอม ให้รู้ไป เพื่อรักคำเดียวแม้ว่าต้องเจ็บ
โอ้ คือ อันนี้ไก่จากบ้านสุขาวดีสนับสนุน อันนี้เค้กจาก
ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ
ครอบครัวพึ่งน้อยครอบครัวพึ่งน้อย
พึ่งน้อย เอาบัตรกี่อัน
และแมวลายสนับสนุน
ฟังหมดนั่นแหละ
อันนี้ชาเขียวอะไรนะปังเย็น
ฟองเย็นชาเขียว
ของ โอเล่ แต่คนกินคือ
บิว
บิวบิว เหมือนเดิม อันนี้คือเล่
มาถ่ายเตอร์สิ
อันนี้คือคู่แบบว่า ไปนั่งกดดันมาครับ วันนี้ก็คือว่าสืบเนื่องจากเราได้นัดหมายกันตั้งแต่เช้าแล้ว
แต่ว่าเล่ขี้แตก
<laughs>
ดังไปเดี๋ยวอร่อย
มีอะไรนะ เหตุการณ์เฉพาะกิจส่วนตัวนิดนึง
น่าสงสาร
แล้วเตอร์ก็ไปกดดันจน หายดี
จนยอมมา
ยอมมา อันนี้คือ
เรากำลังจะจุด
พี่จุดพลุ
เทียนนะครับ จุดเทียน
จุ๊บจุ๊บ
กราบ
เอาเลยเหรอ
เอาเลย
เอาเลย โอเคเอาเลย
ยังไม่ถึงเที่ยงคืนเลยนะ
ไม่เป็นไรหรอก
เราจะ
แสดงว่าอ๋ออยากกินไง
อยากกินแล้วใช่ไหม
มันไม่ไหวละ
มันไม่ไหวแล้วใช่ไหม
เล่ เอากล้องมาถ่ายหน่อยเลย แล้วนะ
อ่ะจุดเพื่อให้ลมธรรมชาติดับ
ไฟอ่ะ
ในนี้พนักงานเสิร์ฟครับ
นี่พนักงาน
ของใครภูเขาไฟ
ของพี่จุ๊บของพี่จุ๊บ
ภูเขาไฟ นี่พี่พึ่ง
มึงถ่ายรูปแล้ว
หลัง ไปดูพิตตี้ที่มอเตอร์โชว์เป็นไงบ้างครับวันนี้พี่
เมื่อยค่ะ ถ่ายรูปเมื่อยมากไปดูสาวๆดูสาว
มันไม่ติดอันนึงอ่ะมันไม่ติดอันนึง
นี่ อันนี้คือแก๊ง
พอดีเลย
อันนี้คือพี่หมากปริน จากสามหนุ่มเนื้อทองนะครับ อันนี้
ๆเดี๋ยวคนแถวนี้เขาได้
พี่จุ๊บจุ๊บ แฟนพี่หมาก
ไม่เอานะไม่เอาไม่เอา
ต่อไป ไม่ได้ไม่ทันแล้วเอาพี่เคนว่าไงบ้างครับ
ไม่เอา
ตอนนี้มีคิวละครยังไงบ้าง
ไม่เอา
โอ้เยอะเลยครับ ตอนนี้เปื่อยมากเลยครับ
โอเค มา
พี่เตอร์ละครับ
พี่บอยมั่งพี่บอยมั่ง
พี่บอยพี่บอย
พี่บอยครับ
เร็วเร็วเร็วเทียนกับไอ้เนี่ย
พี่บอยครับ
ไม่มา
เตรียมตัว พี่บอย
ได้ขอใช่ไหมครับ ก็คือว่าโดน
เล่นก่อนเดี๋ยว
เดี๋ยวล่ะ
พี่จุ๊บจุ๊บแฟนพี่เราละลายไปหมดแล้วนะเราต้องรีบกินก่อน
เขามาเดี๋ยวมันเป่าปัง เอาเร็วนะ
นี่ก็คือของกินของพวกเราทั้งหมดในวันนี้นะคะ
งั้นเสียสละนะนี่นะเราขอ
เอาคืน ให้เตอร์คืน
เราให้เธอคืน
เดี๋ยวให้ไว้พรเอาคนแก่ก่อนอ่ะ
ปิว
แก่ที่สุด
ขอให้น้องเตอร์มีความสุขตลอดปีตลอดไปและสมหวังในสิ่งที่ปรารถนานะคะ
โอเคครับ ต่อไปพี่หมากเรา
คนนี้แก่กว่านะ
ขอให้เตอร์มีความสุขมากๆแล้วก็ ปีนี้ก็ขอให้สมหวังในทุกเรื่องรวมทั้งเรื่องความรักด้วย
นี่
รวยด้วย รวยๆเฮงๆนะ
เราหรือว่าแฟน
ทั้งเราทั้งแฟน
โอเค เรามูฟมาที่
นี่นู่นเลขก่อนเลขเป็นพี่เขา
เพื่อนเคนว่าไง
เพื่อนเคน อ๋อ
นึกไม่ทันเลยอ่ะ
นึกเลยนึกไม่เป็นไรให้เวลา
นึกคำอวยพรไม่ทันเลยอ่ะจู่
3 นาทีผ่านไป
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊ก
ๆติ๊กตอกติ๊กตอกก็ happy ทุกอย่าง
โอ้ย <laughs> ให้เลขก่อนแต่นี้แทรกแซงมาไม่ได้คนเดียวก่อน
อย่าง คนเดียวก่อน
อ่ะ
ก็ให้พัตเตอร์ happy ทุกอย่างทั้งการงานทั้งเรื่อง
อืม
เน้นมากเลยนะ
ความรัก
โอเค
ปี้น่ะเน้นมากเลยนะ
happy happy
happy ไง ไม่ได้ happy นะ
โอเค
happy happy happy
โอเค
ไม่ได้ happy นะ
มาอาจารย์บ้างครับอาจารย์ครับ
ต้องพูดอย่างเป็นทางการไม่ขอให้เตอร์มีความสุขนะคะ
อาจารย์ครับ
แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรง เตอร์เตอร์อยากอะไรอยากหวังอะไรในชีวิตก็ขอให้สมหวังแล้วกันเนาะ
มีไมค์โอเคครับ
โดยเฉพาะความรักใช่ไหม
โอ้โหมีแต่คนมุ่งเน้นในเรื่องความรักปีนี้ดาวความรักจะรุ่งฟันธง อ่ะเตอร์บ้าง
อ่าเตอร์บ้างเตอร์อวยพรตัวเอง
ก็คือว่ารู้สึก
จบครับ
ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะที่มาร่วมงานในวันนี้ก็ขอให้พรทุกคนที่อวยพรมากลับไปสู่ตัวเองทุกคนเลย
มีคนมาร่วมงานเยอะมากเลยนะ
โอ้ย
ใช่เป็นงานใหญ่มากนะเนี่ย
หลากหลาย หลากหลาย
เดี๋ยวเราจะแบบว่า
อ่ะตั
โอเค
กเค้กกันเลย
อ่ะเดี๋ยวเจ้าภาพก่อน
จะภาพ
เป็นการ
หลังจากที่จะพาบอมจอน
เป็นการตัดกำลัง
เสร็จแล้วเราก็ตักแล้วก็เอาไปโจ๊ก
เดี๋ยวขวานก่อน
เมื่อกี้เห็นภาพเจ้าภาพอมช้อนแล้ว
เออไม่ขอช้อนเพิ่ม
ดิฉันว่าดิฉันขอเปิดคนแรกดีกว่า
ใช่ใช่พี่กินใครกินมันเถอะ ไม่ต้องรอไม่ต้องรอ
เจ้าภาพให้เจ้าภาพเปิดก่อน
เอาจุ่มพร้อมกันเอาเล่ด้วยไม่มีเอาเล่
อ่ะ
เอาเล่ม
เอาบิวจุ๊บสองมือ
เอาเดี๋ยวเปิดก่อนนับ5
อ่ะ
4 3 2
อ่ะเริ่มอ่ะสองจุ่มเลย
พูดแล้วปัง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  ชิ้นใหญ่มาก
อืม อ่ะ
ก็คือว่า ครีมเยอะอ่ะ แต่ว่าเพื่องานตัวเองกินครับหลังจากที่ลดไปแล้ว5
กิน
โลแต่ว่าคนอื่นก็ไม่ค่อยจะเชื่อว่าเราลดแต่เราจะกิน
นี่
พิสูจน์
อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
เอามาโชว์ตากล้อง
อะไรเนี่ยครับมาจิ้มจิ้มก่อน
แอบคืนได้ไหม
อะไรนะ
เอาเลยคำนั้นน่ะตักแล้วตักเลย
อ
อืม
ม
เตอร์เนี่ยทำไมเตอร์ไม่เจาะเหมือนเขาเนี่ยเขายังเจาะกินแต่
ความอ้วน
สุดยอดเลยครับ
ป้อนป้อน
พูดแล้วน่ะไม่ทันเลย
สุดยอดเลยครับ
ทำเหมือนหนูอ่ะหนูเจาะ แอะ
เลี่ยนนะดิ ไม่ต้องกินนมแป้ง
แก้วที่บ้านเอามา
สภาพเจาะไปแล้ว
โดนเจาะ
สภาพเค้กก่อนและหลังนะต้องเขียนว่า before after before after
กินน้ำก่อน
ซอยซอย
แข่งกินนม
อ้วนเร็วมาสู้เตอร์เร็ว
บอกว่า
เพราะว่ามันจะละลาย
มาเขาจะถ่ายให้เร็ว
ไหนลองชิม
นี่ไง
ไก่
ชิมเลยเต็มที่ เพราะสุขาวดีเจ้าภาพไก่
ชิ้นเดียวกับเขา
วันนี้ครับ
วันนี้เราขอยอมแพ้แล้วครับ
พี่เคนกับ
เรื่องการกิน
เอานี้เขาเป็นเหมือนคุณชายมากครับรู้สึกว่าวันนี้เขาบอกว่า
เขาหล่อ
<laughs> ดูจากการแต่งตัวแล้วครับ
เขาชื่ออะไรนะเขาชื่ออะไรนะ
ชาย พี่หมาก
พี่บอยเอาเหรออ๋ออันนี้พี่บอย
พี่หมากนะครับต้นหมาก ต้นหมากของเรามาแต่ต้น
หมากเหรอ
นะครับเสื้อใหม่นะครับจากสนับสนุนโดยเวิร์กช็อปกางเกงอ่ะ
กางเกงเหรอตลาดนัดแถว
เก่งอะ
โอเค
บ้าน
ตลาดนัดแถวบ้าน
แล้วก็ที่เขากินก็คือนมร้อน
ชาเขียว
เอาเหรอ
ชาเขียว
แรกเลยครับแต่ ก็คือ
แตก
พัดได้
แตกกลางคันครับ
โยกโต๊ะไปที่เรียบร้อยมันมีร่องรอยการหกไป <laughs> เป็น
ว่าอย่างนั้นแหละ
ส่วนพี่จุ๊บนะครับ
เอาไข่เอ้ยเอาไส้กรอกลงตรงนี้มันมี
ไส้กรอก มีการเอาไส้กรอกลงจากถุงอีกนะฮะ
เขาเสือมาปูยังเสือที่เราเตรียมมา
เดี๋ยว
เอาใจปุ๊บ
เรียกไปเอาเสือมา อันนี้ไก่นะคะได้รับการสนับสนุนจาก
บ้านสุขาวดี
เตอ
อ๋อ
ร์ขับรถมาส่งถึงที่
วันนี้เป็นเด็กส่งไก่ครับก็เนื่องจาก
อันนี้ใครแทะใครแทะ
ถ่ายหน้าหน่อยถ่ายหน่อย
อิ่มมาจากงานเราก็อยากแบ่งปันให้เพื่อนๆกิน
นี่สภาพพี่พึ่งแท้นี่คนแท้
คนไหนคะคนไหน คนนี้กินเยอะ
อายครับอายก้มหน้า
พี่โจ๊กกินเยอะ
บิวก็กินไปกี่อันแล้วอะ
เร็ว แข่งกับเตอร์
วันนี้
ปูปลาร้านี่ดีมากเลยนะมีไก่
วันนี้เราขอยอม
เดี๋ยวเราจะมูฟไปนั่งชายหาดไหม
วันนี้เราขอยอม
<laughs> หลังจากเจ้าของวันเกิดหิว
ไม่หิวหรอกมันละลายมันจะไม่อร่อย
แต่วันนี้เล่กินแบบผู้ดีมากเลยอ่ะ <laughs> เหมือนว่าเตอร์ <laughs> ไม่
ปกติคือไม่ยกกัน
ปกติไม่ใช่
ปกติอย่างนี้
ปกติอย่างนี้เลย
เออใช่
ยังไม่ค่อยเข้าที่ดีใช่ไหม
มาเรามาชน
ชนแก้ว
เชื่อมความสัมพันธ์กัน
อุ้ยเดี๋ยวเขาถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวเขาถ่ายรูปก่อน
เดี๋ยว
ยังไม่เสร็จ
เอา
เรามากันเป็นชามทีเดียว
เตรียม อันนี้โกโก้
เอาใส่กระดูกไก่
นะคะตอนนี้
เย่ปังเย่เอ้ยอะไรเนี่ย
เย
ภูเขาไฟระเบิด
อย่าเพิ่งค่ะอย่าเพิ่ง
เย้ Happy birthday to me
birthday birthday
ทูมี
and everybody
birthday
แห้งอยู่
and you กันเลยทีเดียว
ก็ and everybody ไงก็เป็นความอันนี้เขาเรียกอะไร มารยาท
เราจะมา
อุตส่าห์ฉีกกิน
<laughs> เราจะมาถ่ายพี่พึ่งกินแทะไก่กันนะ
มีอีกชิ้นก็เถอะ
อ๋อ งวมอร่อยมาก
กินอย่างอร่อยอร่อย นี่ไงมีตั้งหลายชิ้น
พี่รอกระดูกไงที่สำคัญอ่ะมัน
อยากจะกินกระดูกตอนนี้
เริ่มเล่นกระดูก
ดูท่านั่งของเสียเล่ซะก่อนแน่
อร่อยไหมครับ พี่เล่
ไม่ไหวแล้วครับวันนี้
ดูท่านั่งอุ้ย ต้องถ่ายท่านั่งเล่ก่อนครับนั่นขาของเธอ
เรียวเล็ก
เรียวนี่
ขอใหม่สิ แน่จริงก็ขอใหม่สิ เอาเช็ดจาน
ทำอะไร พี่บอยทำอะไรของพี่บอย
เราทำให้บรรยากาศมันสนุกได้
แลวันนี้ พี่บอยจะมีความสุขนะครับ
ปกติก็มีความสุข
อ๋อ
วันนี้เพิ่มไง
มีความสุขเล็กๆ
นั่นน่ะ พออาจารย์มาได้ก็วางชื่นใจ
ทะเลาะกันตลอด
เอาเถอะ ถ่ายให้เขาบ้าง
ถ่ายให้อาจารย์
แล้วสรุปวันนี้เราก็มากิน
โกโก้
จุ๊กพี่จุ๊กพี่จุ๊ก พี่จุ๊กไม่ยอมจะเล็กของ
จุ๊กเขาหาทิชชู่อยู่
ไก่อร่อยมาก
ตาย
ซูมเข้าไป
โอ้ย
YouTube ที่ลงนี่คงจะประมาณ 300,000 400,000 วิว
อะไรใช่ไหม
ช็อตเด็ด อะไรกระจาย เนื่องจากเรานั่งกันข้างถนนนะครับ
เอาเรียบ
เพราะฉะนั้น เรื่องความปลอดภัยนะ
เยี่ยมไปเอา
ต้องระวังกันเองนะครับระวังหลังกันเอง
เฮ้ย มีใครนั่งอยู่ข้างหลังหรือเปล่าครับ
นี่ ร้านนี้ครับร้าน นอมอนมสดพัทยาใต้
กรุณาพูดให้ติดกันด้วยครับ
นอมอนมสดนอมอนมสด
ไม่คิด ไม่คิด
กินอย่างเงี้ยนึกถึงตอนอยู่มหาลัยเนาะ
อืม
มหาลัย
อุ้ย
เฮ้ย
เฟชชี่
ชีเฟส อันนี้ถ้าดูดครับถ้าดูดซูมเข้าไปในปาก
สนับสนุนโดย
พรายแดน
เขาอีกแล้ว
เพื่อ
แล้วเขาจ่ายตังค์ให้หรือเปล่าเนี่ย
แต้ม 12 ดวง
ขโมยสแตมป์พี่พึ่ง
ทำเพื่อสแตม
เป็นอาม่า
ไปเรามาซัดนมกันต่อ วันนี้เป็นอะไรที่เพื่อสุขภาพครับกินนม งดแอลกอฮอล์
เตอร์เหมือนเมาแล้วนะคะมันเตอร์เหมือนเมาแล้ว
ถ้าเกิดว่าเมานี่อาจจะแบบว่าพูดไม่หยุดเลย
นี่ก็ไม่หยุดแล้ว
นี่ก็ไม่หยุดเลย
เออเมาอะไรวะ เมา
เอาไอ้ หวานเนี่ยแหละใจเขาเรียก
อิ่มอกอิ่มใจใช่ปกติเป็นคนพูดน้อยครับ
มาก
อ้วนมากินได้แล้วมันละลายแล้ว
เออหยุด
หยุด
เอาภาพนิ่งบ้างได้ไหม โอเค นี่คืออะไรยังเล็กอยู่
ยังเล็กอยู่ ไม่เรื่องของเรื่องเล่ทำไม่เป็นให้เป็นภาพนิ่ง
ถ้าเราต้องการห้องน้ำเราจะไปที่ไหน
ต้องการห้องน้ำ
เตอร์จะพาไปวัด แถวนี้มีวัด
กี่ครั้ง ก็ยอมไม่เคยหวั่นไหว ใช่ไหมที่รักกันจริงๆที่จะไม่ทอดทิ้งฉันไปอาจจะใช่เธอที่รักกันไปจนตาย บางทีอาจเป็นรักแท้ ไม่มีใครเลยที่รู้ ก็เลยต้องลองรักดู รักรักให้รู้ อยากจะรู้ ต้องเสียน้ำตาต้องช้ำปานตายก็ยอม ให้รู้ไป เพื่อรักคำเดียวแม้ว่าต้องเจ็บกี่ครั้ง ก็ยอมไม่เคยหวั่นไหว ใช่ไหมที่รักกันจริงๆที่จะไม่ทอดทิ้งฉันไปอาจจะใช่เธอที่รักกันไปจนตาย